สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เรื่องราวที่จะพาทุกท่าน เดินทางย้อนเวลา เพื่อไปค้นหาคำตอบของคำถามที่เรียบง่าย แต่กลับมีความสำคัญอย่างยิ่งในชีวิตของเราทุกคน นั่นก็คือ ไฟฟ้าที่เราใช้กันทุกวันนี้ มาจากไหนกันนะ ลองจินตนาการดูสักครู่นะคะ ถ้าหากว่าวินาทีนี้ ไฟฟ้าทุกดวงบนโลกดับลงพร้อมกัน หน้าจอที่เรากำลังมองอยู่ดับวูบลง พัดลม หรือเครื่องปรับอากาศหยุดทำงาน ตู้เย็นที่เก็บอาหารของเราเงียบสนิท โลกทั้งใบจะตกอยู่ในความมืดและความเงียบงัน มันคงเป็นภาพที่น่ากลัวไม่น้อยเลยใช่ไหมคะ สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่า ไฟฟ้าได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราไปแล้วอย่างแยกไม่ออก มันคือลมหายใจของอารยธรรมสมัยใหม่ แต่เคยสงสัยไหมคะว่า มนุษย์เราไปค้นพบพลังงานที่มองไม่เห็นนี้ได้อย่างไร มันเดินทางจากจุดเริ่มต้นที่เป็นเพียงความสงสัยใคร่รู้เล็กๆ มาสู่การเป็นโครงข่ายพลังงานที่ขับเคลื่อนโลกทั้งใบได้อย่างไร วันนี้เราจะมาไขปริศนานี้ไปด้วยกันค่ะ เราจะเริ่มตั้งแต่ประกายไฟแรกสุดที่มนุษย์สังเกตเห็น เดินทางผ่านห้องทดลองของนักวิทยาศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่ สู่สงครามแห่งกระแสไฟฟ้า และปิดท้ายด้วยภาพของโลกอนาคตที่พลังงานไฟฟ้าจะเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล ขอให้ทุกท่านนั่งลงสบายๆ แล้วเริ่มต้นการเดินทางอันน่าทึ่งนี้ไปพร้อมกันเลยค่ะ บทที่หนึ่ง ประกายไฟแรกในโลกยุคโบราณ เรื่องราวของไฟฟ้าไม่ได้เริ่มต้นในห้องทดลองที่เต็มไปด้วยอุปกรณ์ซับซ้อนหรอกนะคะ แต่มันเริ่มต้นจากการสังเกตปรากฏการณ์ธรรมดาธรรมดาในธรรมชาติเมื่อกว่า สองพันหกร้อย ปีก่อน ในยุคกรีกโบราณ มีนักปราชญ์ท่านหนึ่งชื่อว่า เทลิส แห่งไมลีตัส เทลิสได้สังเกตเห็นสิ่งแปลกๆค่ะ เขาลองนำอำพัน ซึ่งก็คือยางไม้ที่กลายเป็นฟอสซิลแข็งๆ มาถูไถกับขนสัตว์ แล้วเขาก็พบว่าอำพันชิ้นนั้นสามารถดึงดูดวัตถุเบาๆ อย่างเช่นเศษฟางหรือขนนกให้เข้ามาติดได้ มันคงเป็นเรื่องน่ามหัศจรรย์มากในยุคนั้นนะคะ ปรากฏการณ์นี้เองที่เราเรียกกันในปัจจุบันว่า ไฟฟ้าสถิต ที่น่าสนใจก็คือคำว่าไฟฟ้าหรือ electricity ก็มีรากศัพท์มาจากคำว่า อิเล็กตรอน ซึ่งเป็นภาษากรีกที่แปลว่าอำพันนั่นเองค่ะ นี่คือจุดเริ่มต้นที่มนุษย์เริ่มบันทึกถึงพลังงานลึกลับนี้เป็นครั้งแรก แต่ไม่ใช่แค่ชาวกรีกเท่านั้นนะคะ ในอียิปต์โบราณ พวกเขาก็รู้จักไฟฟ้าในอีกรูปแบบหนึ่งที่น่ากลัวกว่านั้นมาก พวกเขารู้จักปลาบางชนิดในแม่น้ำไนล์ที่สามารถปล่อยกระแสไฟฟ้าออกมาได้ โดยเฉพาะปลาไฟฟ้าไนล์หรือ Nile catfish ที่พวกเขายกให้เป็นผู้ส่งเสียงคำรามแห่งแม่น้ำไนล์ เพราะใครก็ตามที่ไปสัมผัสมันจะรู้สึกเหมือนถูกฟ้าผ่าขนาดย่อมๆเลยทีเดียว แต่อย่างไรก็ตามตลอดระยะเวลาหลายพันปีต่อจากนั้น ทั้งประกายไฟจากอำพันและพลังของปลาไฟฟ้าก็ยังคงเป็นเพียงปรากฏการณ์ที่น่าพิศวง ไม่ใครเข้าใจว่ามันคืออะไร และแน่นอนว่ายังไม่มีใครรู้วิธีนำพลังงานเหล่านั้นมาใช้งานได้ มันเป็นเพียงความลับของธรรมชาติที่รอให้มนุษย์ผู้มีความอดทนและสติปัญญามาค้นพบต่อไปนั่นเองค่ะ บทที่สอง ยุคแห่งการไขความลับ เวลาล่วงเลยมาจนถึงศตวรรษที่ สิบเจ็ด และ สิบแปด ซึ่งเป็นยุคแห่งการตื่นรู้ทางวิทยาศาสตร์ มนุษย์เริ่มตั้งคำถามกับทุกสิ่งรอบตัว และหนึ่งในนั้นก็คือปริศนาเกี่ยวกับไฟฟ้า ในปีคศหนึ่งพันหกร้อย นักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษชื่อว่าวิลเลียมกิลเบิร์ต ได้ทำการศึกษาเรื่องไฟฟ้าสถิตอย่างจริงจัง เขาเป็นคนแรกที่พิสูจน์ให้เห็นว่าไม่ใช่แค่อำพันเท่านั้นที่สร้างปรากฏการณ์นี้ได้ แต่ยังมีวัตถุอื่นๆอีกมากมาย เช่นเพชร หรือแก้วที่นำมาขัดถูแล้วก็จะเกิดพลังดึงดูดแบบเดียวกัน กิลเบิร์ตคือผู้ที่ทำให้การศึกษาเรื่องไฟฟ้ากลายเป็นศาสตร์แขนงหนึ่งอย่างแท้จริง แต่จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญที่สุดในยุคนี้เกิดขึ้นโดยชายที่เรารู้จักกันดี ผ่านรูปภาพการเล่นว่าวท้าพายุสายฟ้า เขาคือเบนจามินแฟรงคลิน หนึ่งในบิดาผู้สร้างชาติของสหรัฐอเมริกา ในปีคศหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง แฟรงคลินได้ทำการทดลองที่เสี่ยงอันตรายที่สุดในประวัติศาสตร์วิทยาศาสตร์ เขาสงสัยว่าสายฟ้าบนท้องฟ้ากับไฟฟ้าสถิตที่เกิดจากการขัดถูวัตถุนั้นเป็นสิ่งเดียวกันหรือไม่ เพื่อพิสูจน์สมมุติฐานนี้ ในวันที่มีพายุฝนฟ้าคะนอง เขาได้นำว่าวที่ผูกกุญแจโลหะไว้ที่ปลายเชือกขึ้นไปลอยในอากาศ เมื่อสายฟ้าฟาดลงมาใกล้ๆ ประจุไฟฟ้าได้เดินทางผ่านเชือกว่าวที่เปียกชื้นลงมาที่กุญแจ ทำให้เกิดประกายไฟเมื่อเขาเอานิ้วเข้าไปใกล้ การทดลองนี้ได้พิสูจน์อย่างชัดเจนว่า สายฟ้าคือปรากฏการณ์ไฟฟ้าในรูปแบบที่ยิ่งใหญ่และทรงพลังอย่างมหาศาล แฟรงคลินไม่เพียงแต่เชื่อมโยงไฟฟ้าบนโลกเข้ากับพลังของท้องฟ้า แต่เขายังเป็นผู้ริเริ่มแนวคิดเรื่องประจุบวกและประจุลบ ซึ่งเป็นพื้นฐานความเข้าใจเรื่องไฟฟ้ามาจนถึงทุกวันนี้ และสิ่งประดิษฐ์อย่างสายล่อฟ้าก็เกิดจากความเข้าใจนี้นั่นเองค่ะ แต่ถึงแม้มนุษย์จะเข้าใจธรรมชาติของไฟฟ้ามากขึ้นแล้ว เราก็ยังทำได้เพียงสร้างมันขึ้นมาเป็นประกายไฟที่เกิดขึ้นแล้วก็หายไป เรายังขาดสิ่งสำคัญที่สุด นั่นคือการทำให้ไฟฟ้าไหลอย่างต่อเนื่อง และแล้วการค้นพบที่จะเปลี่ยนโลกไปตลอดกาลก็มาถึงในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบแปด จากการถกเถียงกันของนักวิทยาศาสตร์ชาวอิตาเลียนสองคน คนแรกคือ ลุยจิ กันวานี เขากำลังชำแหละกบ และบังเอิญใช้เครื่องมือที่เป็นโลหะต่างชนิดกันสองชิ้น แตะไปที่ขากบ ทันใดนั้น ขากบที่ไร้ชีวิตแล้วก็กระตุกขึ้นมา กันวานีเบื่อเชื่อว่าเขาได้ค้นพบไฟฟ้าจากสัตว์ หรือไฟฟ้าที่มีอยู่ในสิ่งมีชีวิต แต่อีกคนหนึ่งคืออเลสซานโดร โวลตา ไม่เห็นด้วย เขาคิดว่าไฟฟ้าไม่ได้มาจากกบ แต่เกิดจากโลหะสองชนิดที่ต่างกันทำปฏิกิริยากับของเหลวในตัวกบต่างหาก เพื่อพิสูจน์แนวคิดของตัวเอง ในปีคศหนึ่งพันแปดร้อย โวลตาได้สร้างสิ่งประดิษฐ์ที่เรียกว่าโวลตาอิกไพร เขาได้นำแผ่นสังกะสีและแผ่นทองแดงมาวางสลับกัน โดยมีแผ่นกระดาษชุบน้ำเกลือคั่นกลาง เมื่อเขานำสายไฟมาต่อที่ปลายทั้งสองด้าน เขาก็พบว่ามีกระแสไฟฟ้าไหลออกมาได้อย่างต่อเนื่อง และนี่เองคือแบตเตอรี่ก้อนแรกของโลก การประดิษฐ์แบตเตอรี่ของโวลตาคือจุดเปลี่ยนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดค่ะ เพราะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ที่มนุษย์สามารถสร้างกระแสไฟฟ้าที่ไหลอย่างสม่ำเสมอได้ ไม่ใช่แค่ประกายไฟที่เกิดขึ้นชั่ววูบอีกต่อไป นี่คือการเปิดประตูสู่ยุคใหม่ของการทดลอง และการนำไฟฟ้าไปใช้งานจริง เมื่อเรามีแหล่งกำเนิดกระแสไฟฟ้าแล้ว การค้นพบที่ยิ่งใหญ่ก็ตามมาเป็นระลอกคลื่น ในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ฮันส์คริสเตียน เออร์สเตด ค้นพบโดยอัศจรรย์ว่าเมื่อปล่อยกระแสไฟฟ้าไหลผ่านเส้นลวด มันสามารถทำให้เข็มทิศที่วางอยู่ใกล้ๆเบี่ยงเบนได้ นี่คือการค้นพบความเชื่อมโยงระหว่างไฟฟ้ากับแม่เหล็กเป็นครั้งแรก สิบ ปีต่อมา ไมเคิล ฟาราเดย์ อัจฉริยะผู้ยิ่งใหญ่ ได้ต่อยอดการค้นพบนี้ เขากลับสมการของเออร์สเตดแล้วตั้งคำถามว่าในเมื่อไฟฟ้าสร้างสนามแม่เหล็กได้ แล้วสนามแม่เหล็กจะสร้างไฟฟ้าได้หรือเปล่า ฟาราเดย์ได้ทำการทดลองนับครั้งไม่ถ้วน และในที่สุดเขาก็ทำสำเร็จ เขาค้นพบหลักการการเหนี่ยวนำแม่เหล็กไฟฟ้า นั่นคือการเคลื่อนแท่งแม่เหล็กผ่านขดลวดทองแดง จะเกิดกระแสไฟฟ้าไหลขึ้นในขดลวด นี่คือหัวใจสำคัญของเครื่องกำเนิดไฟฟ้า หรือไดนาโมที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ หลักการของฟาราเดย์นี่แหละค่ะ คือคำตอบที่แท้จริงว่าไฟฟ้าที่เราใช้กันในบ้านมาจากไหน ไฟฟ้าส่วนใหญ่บนโลกใบนี้ ถูกสร้างขึ้นด้วยการหมุนขดลวดในสนามแม่เหล็ก หรือหมุนแม่เหล็กในสนามของขดลวดอย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะ บทที่ ห้า ไฟฟ้าในโลกปัจจุบันและอนาคต แล้วไฟฟ้าที่เราเปิดใช้กันทุกวันนี้ มันเดินทางมาถึงบ้านเราได้อย่างไร กระบวนการทั้งหมดเริ่มต้นที่โรงไฟฟ้าค่ะ ไม่ว่าโรงไฟฟ้าประเภทไหน หลักการพื้นฐานก็ยังเป็นของไมเคิลฟาราเดย์ นั่นคือ การหมุนเพื่อสร้างไฟฟ้า การสร้างพลังงานเพื่อการหมุน เราต้องหาพลังงานบางอย่างมาหมุนกังหันขนาดมหึมา ที่ต่ออยู่กับเครื่องกำเนิดไฟฟ้า โรงไฟฟ้าพลังความร้อน ใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลอย่างถ่านหิน หรือก๊าซธรรมชาติ มาเผาไหม้เพื่อต้มน้ำให้เดือดกลายเป็นไอน้ำแรงดันสูง แล้วใช้แรงดันไอน้ำไปหมุนกังหัน โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ ใช้ปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิชชันสร้างความร้อนมหาศาล เพื่อต้มน้ำให้กลายเป็นไอ แล้วนำไปหมุนกังหันเช่นกัน โรงไฟฟ้าพลังน้ำก็ใช้วิธีการสร้างเขื่อนเพื่อกักเก็บน้ำไว้ที่สูง แล้วปล่อยน้ำลงมาตามท่อ เพื่อใช้พลังของน้ำหมุนกังหันโดยตรง โรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียน เช่นพลังงาน